สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NormieOvO ครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน Grow a Garden นะครับ กับอัปเดต Mega Harvest นะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาดูนะครับว่ามีผลไม้อะไรใหม่ๆบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ร้าน seed กันก่อนนะครับ ผลไม้ที่เข้าร้าน seed นะครับทุกคนก็จะมีเอ่อนี่นะครับทุกคนลาฟเซียนะครับทุกคนต้นลาฟเซียนะครับนี่เป็นอันนี้เลย ส่วนอีกอันนึงที่อัปเดตเข้ามานะครับก็จะเป็นเอ่อ pitcher นะครับทุกคนนี่นะครับ pitcher plant นะครับทุกคน อันนี้คือเมล็ดในร้านค้าที่อัปเดตเข้ามานะครับ มี สอง เมล็ดนะครับ เป็นลาฟเซียกับ pitcher plant นะครับ แล้วก็มีเมล็ดที่อัปเดตเข้ามาที่อยู่ในร้านค้า Mega Harvest อีกนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน อันนี้ก็คือร้านค้า Harvest Shop นะครับทุกคนที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับในครั้งนี้นะ ก็จะเพิ่มจากตอนแรกเป็น เอ็น พี ซี ยืนอยู่เฉยๆอันนี้ก็จะมีเป็นร้านค้าขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใน Harvest Shop มีอะไรบ้างนะครับทุกคน ใน Harvest Shop ก็จะมี Summer Seed Pack อยู่นะครับทุกคนนี่นะ ก็จะมีโอกาสได้ Wild Carrot ลูกแพรแล้วก็ Cantaloupe นะครับ แล้วก็ Personal Flower นะครับ แล้วก็มี Rosy Delight นะครับทุกคน แล้วก็ที่คนอื่นอยากได้เลยที่มันดีที่สุดในนี้นะครับ ก็คือ Elephant Ear นะครับทุกคน หรือว่าต้นหูช้างนะครับ โอกาสก็จะเรียงไปเรื่อยๆนะครับทุกคน สี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบ สิบ สี่จุดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดห้า นะครับทุกคน โดยตอนนี้ Rosy Delight เนี่ยผมมีแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มี Elephant Ear นะครับและต่อมาก็จะเป็นเอ่อเมล็ด Delphinium นะครับทุกคนเป็นต้น Delphinium นะครับต้นมันก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็น Lily of the Valley นะครับทุกคนก็จะเป็นดอกสีขาวๆนะครับ ดอกลิลลี่แล้วก็เป็น Traveler นะครับทุกคน Traveler Seed Fruit นะครับก็จะเป็นแบบต้นไม้แบบเป็นสามแง่งอย่างนี้นะครับ ตามที่ทุกคนเห็นนี่เลยนะ ถ้าเป็นชื่อภาษาไทยมันก็คงจะอ่านว่าเอ่อผลไม้นักผลไม้นักเดินทางมั้งครับทุกคนน่าจะประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีสเปรย์นะครับทุกคนเป็น Mutation Spray นะครับเป็นสถานะ burn นะครับทุกคนนี่อันนี้นะก็สามารถซื้อได้เหมือนกัน แล้วก็มี Oasis Case นะครับทุกคนหรือว่ากล่อง Oasis นะครับในกล่อง Oasis ก็จะมีพวกภาพวาดนะครับทุกคนส่วนใหญ่จะเป็นภาพวาด แล้วก็มีเอ่อพรมนะครับทุกคนพรมพระอาทิตย์ แล้วก็มีเอ่อเก้าอี้พระอาทิตย์ แล้วก็ประตูพระอาทิตย์ แล้วก็มีรูปปั้นนะครับทุกคนรูปปั้นเป็นเซิร์ฟเฟอร์นี้อย่างเท่เลย แล้วก็โอกาสก็เหมือนกันนะครับก็ ยี่สิบ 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 สิบห้า สิบ สิบ แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคน แล้วก็มาที่ Oasis Egg นะครับทุกคนนี้ก็จะมีสัตว์เพิ่มมาใหม่นะครับทุกคนก็จะมี Meerkat Sand Snake แล้วก็ Ocelot แล้วก็เป็นเอ่อ Hyacinth Macaw นะครับทุกคนน่าจะอ่านว่ามาคราวปะน่าจะใช่นะครับทุกคนเป็นนกเป็นนกมาคราวนะครับทุกคนมาคราวหรือมาคูนี่แหละสักอันนึง <laughs> ต่อไปก็จะเป็น Fennec Fox นะครับทุกคนก็มาไอ meerkat เนี่ยจะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ Sand Snake สามสิบสี่จุดห้า แล้วก็ Ocelot สิบห้านะครับแล้วก็นกมาคราวอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เป็น Fennec Fox อีก ศูนย์จุดห้า นะครับและสิ่งสุดท้ายที่ขายอยู่ในร้านค้านี่เลยนะครับก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับเป็นแฮมสเตอร์นะครับทุกคนนี้ดูเท่มากเลยแฮมสเตอร์และอุปกรณ์ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับทุกคนเป็นชิ้นเดียวเลยนะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่นั่นก็คือเจ้าแว่นขยายตัวนี้นะครับเอาขายอยู่พอดีเลยนี่นะครับน้องคือแว่นขยายนะครับเป็นเอ่ อ magni magnifying นะครับทุกคน magnifying glass เอาไว้ดูสำหรับเอาไว้ดูราคาโดยที่ไม่ต้องเด็ดนะครับทุกคนเอาไว้ดูราคาของผลไม้โดยที่เราไม่ต้องเด็ดนะนี่วิธีใช้ของมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนนี่เดี๋ยวลองดูนะเราถือแว่นขยายขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็ไปส่องผลไม้สักอันหนึ่งเดี๋ยวลองส่องพวกไอ้นี่นะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะส่อง Ember Lily อันนี้นะครับทุกคนก็สามารถส่องดูได้ว่ามันมีราคาเท่าไหร่นะครับนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวลองส่องดูนะครับนี่มันก็จะบอกนะครับว่าตัวนี้จะขายได้ สิบสองล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พัน shackle นะครับทุกคนก็วิธีการใช้งานของมันก็ง่ายอย่างนี้เลยครับโดยที่เราไม่ต้องเด็ดนะมันก็จะดีหน่อยเพราะว่าแต่ก่อนถ้าเราอยากเช็คราคาเราก็ต้องเด็ดเอานะครับทุกคนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับทุกคนว่าสัตว์เลี้ยงที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับน้องก็คือเจ้า Meerkat นะครับทุกคนเป็นสัตว์เลี้ยงระดับ Legendary นะครับแล้วก็ passive หรือว่าความสามารถของเจ้า Meerkat นะครับก็คือว่าทุกๆ เจ็ดจุดหนึ่งสี่ นาทีนะครับสัตว์เลี้ยงตัวอื่นจะไปหา meerkat เพื่อเลี้ยงดูหรือว่าเฝ้าระวังนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงตัวที่ไปหา meerkat เนี่ยจะได้รับ passive ก็คือลด cooldown ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์หก วินาทีนะครับและมีโอกาส สิบห้าจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ที่สัตว์เลี้ยงตัวเดิมจะกลับไปหา meerkat อีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนแบบกลับไปเฝ้าระวังเป็นครั้งที่สองแบบ double อะไรอย่างนี้นะครับทุกคนและตัวต่อมาของเรานะครับก็คือตัวที่สองเป็นตัวนี้นะครับทุกคนคือ Sand Snake นะครับทุกคนตัวนี้เลยโดยเจ้า Sand Snake นะครับทุกคนหรือว่างูทรายนะครับจะเป็นสัตว์ระดับเอ่อ Legendary เหมือนกับเจ้า Meerkat เลยนะครับและความสามารถของงูทรายนะครับก็คือถ้าเราซื้อของจากร้านเมล็ดพันธุ์หรือว่าร้านอุปกรณ์นะครับจะได้รับค่าธรรมเนียม หนึ่งจุดสี่ห้า สำหรับสินค้าที่ซื้อซ้ำนะครับในกรณีที่ซื้อซ้ำนะครับอาจจะเป็นส่วนลดหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าได้เงินคืนอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมยังไม่มีตัวนี้นะแต่คิดว่าน่าจะเป็นส่วนลดทุกคนแบบว่าได้ส่วนลด หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและตัวที่สามของเราก็คือเจ้าอาสลอตตัวนี้นะครับทุกคนอาสลอต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้โดยเจ้าอาสลอตนะครับทุกคนจะเป็นสัตว์ระดับ mystical นะครับทุกคนและความสามารถก็คือผลไม้ประเภทฤดูร้อนมีโอกาสคงอยู่หลังเก็บ หกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนั่นหมายความว่าถ้าเราเก็บสมมุติว่าเราไปเก็บผลไม้ฤดูร้อนอย่างเช่นกล้วยอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะเหมือนกับการคัดลอกกล้วยออกมาแล้วก็ทำให้กล้วยอยู่ที่เดิมนะครับก็คือเป็นโอกาสคงอยู่หลังจากเก็บนะครับพูดง่ายๆก็คือเหมือนเป็นการคัดลอกออกมาสองชิ้นนั่นแหละทุกคนแต่ว่าถ้าสมมุติว่าโอกาสมันเออเกิดบ่อยๆนะครับทุกคนเกิดซ้ำๆซ้ำๆมันก็จะคัดลอกอยู่อย่างนั้นเรื่อยๆนะครับเป็นตัวที่ดีแล้วก็รู้สึกว่าตัวนี้ passive มันจะคล้ายกับเออนี่นี่ทุกคนรู้สึกว่ามันจะคล้ายกับตัวนี้นะครับ passive มันจะเหมือนกันเลยนะครับก็คือมีโอกาสคงอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าพูดตามตรงก็คือเจ้าอาสลอตดีกว่านะครับทุกคนและตัวต่อไปของเรานะครับเป็นตัวที่สี่แล้วนะครับก็คือเจ้าไฮยาชินมาคอนะครับทุกคนมีโอกาสที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ๋อลืมบอกเออ meerkat สี่สิบห้านะครับแล้วก็เจ้างูทรายนี่ สามสิบสี่จุดห้า นะครับตัวนี้ของเราก็คือเจ้าไฮยาชินมาคอนะครับทุกคนมีโอกาสอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเจ้านกมาคอนี่นะครับทุกคนหรือว่าไฮยาชินมาคอตัวนี้นะครับเป็นสัตว์ระดับ mystical เหมือนกันนะครับทุกคนและ passive ของมันก็คือทุกๆแปดนาทีนะครับมีโอกาส สิบห้ ห้าจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะกลายพันธุ์ผลไม้บริเวณใกล้เคียงนะครับโดยทำให้เกิดสถานะกลายพันธุ์แบบ Cloud Touch นะครับทุกคนหรือว่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือสัมผัสเมฆนะครับซึ่งไอ้เจ้าสถานะ Cloud Touch เนี่ยทุกคนสัมผัสเมฆเนี่ยคือผมพยายามหาดูในวิกิแล้วนะครับแต่ว่าหาไม่เจอนะทุกคนเหมือนเขาจะน่าจะยังไม่ลงมั้งครับก็เลยไม่บอกไม่สามารถบอกทุกคนได้ว่าเออมันคูณเท่าไหร่นะครับทุกคนแต่คิดว่าน่าจะคูณเยอะอยู่นะครับอย่างน้อยก็สักคูณสิบละกันประมาณนั้นนะทุกคนแต่ว่าไม่ไม่ทราบเลยจริงๆนะครับต้องบอกตามตรงและตัวสุดท้ายในไข่ของเรานะครับในไข่ตัวนี้นะก็จะเป็นเอ่อ Fennec Fox นะครับทุกคนมีโอกาสที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นตัวนี้เลยนี่สีลุ้งอยู่นี่โคตรเท่เลยนะทุกคนโดยเจ้า Fennec Fox นะครับทุกคนจะเป็นสัตว์เลี้ยงระดับ ดี วาย นะครับทุกคนโดย passive ของมันก็คือทุกๆ ยี่สิบสองจุดหนึ่งสอง นาทีจะมีการสุ่มผลไม้ของผู้เล่นคนอื่นนะครับแล้วก็คัดลอกสถานะนะครับทุกคนคัดลอกการกลายพันธุ์คัดลอกสถานะมาหนึ่งอย่างนะครับจากผลไม้นั้นและนำไปใช้กับผลไม้แบบสุ่มในสวนของเรานะครับทุกคนยิ่งสถานะที่มีค่ามูลค่าคูณสูงก็จะยิ่งมีโอกาสคัดลอกได้น้อยลงนะครับทุกคนมันคือแลคคูณนะครับทุกคนแต่ว่าไม่ได้คัดลอกทั้งผลคัดลอกแค่สถานะแล้วเลือกมาสถานะหนึ่งนะครับทุกคนอย่างเช่นกล้วยชิ้นนั้นติดสามสถานะนะครับติด pollinate ติดช็อคติดเอ่อ frozen นะครับทุกคนมันก็จะไปคัดลอกมาหนึ่งอย่างนะครับแต่ว่ามันก็จะสุ่มว่าจะคัดลอกอะไรมานะครับทุกคนและยิ่งตัวคูณสูงมันก็จะยิ่งโอกาสคัดลอกน้อยลงนะครับทุกคนแล้วก็คัดลอกกลับมาที่สวนเราเพื่อนำสถานะนั้นกลับมาปล่อยที่สวนเราให้ผลไม้เรานะครับทุกคนแบบสุ่มนะครับก็คือมันจะสุ่มไปปล่อยนะแบบว่าคัดลอกไปปล่อยใส่สวนเราอย่างนี้นะครับแต่ว่าเป็นผลไม้สุ่มก็เป็นตัวที่ดีครับทุกคนแต่ว่ามันก็คัดลอกสถานะเฉยๆนะครับผมว่าแลคคูนก็ยังดีกว่าอยู่ดีนะอ้าวอีเวนต์มาพอดีเลยอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราปล่อยอีเวนต์นี้ไปนะครับและตัวสุดท้ายของเรานะครับทุกคนที่อัปเดตมานะครับก็คือเจ้าน้องแฮมสเตอร์ตัวนี้นะครับทุกคนนี่อยู่ในนี้เลยอยู่ในร้านค้าโดยเจ้าหนูแฮมสเตอร์ของเรานะครับทุกคนก็จะเป็นสัตว์ระดับ mystical นะครับทุกคนแล้วก็ความสามารถพิเศษของมันก็มันบอกว่าบางครั้งจะวิ่งอยู่ในวงล้อแฮมสเตอร์และเพิ่มความเร็วในการประดิษฐ์ของในระยะเวลาหนึ่งนะครับตัวนี้น่าจะเอาไว้ใช้สำหรับเวลาที่เราใช้โต๊ะ craft บ่อยๆนะครับโต๊ะ craft ตรงข้างๆร้านไอเนี่ยทุกคนข้างๆร้านขายขายเอ่อขายอุปกรณ์นะ <laughs> ใช่แล้วก็วิธีการได้รับมันนะครับก็คือใช้ Summer Coin สิบห้านะครับทุกคนใช้เหรียญ Summer สิบห้าเหรียญนะครับในการซื้อแล้วก็ต้องรอมัน restock ด้วยนะทุกคนคร่าวๆในไข่ก็จะมีประมาณเท่านี้ทุกคนเนี่ยทางร้านค้าก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับทุกคนนี่ตอนนี้มันก็รีเป็นอันนี้อยู่นะเป็นสถานะ burn นะครับซึ่งผมน่าจะไม่ได้ซื้อแล้วทุกคนเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยอยากได้อะไรต่อไปนะครับทุกคนมาพูดถึงเจ้าเหรียญตรงนี้บ้างดีกว่านะครับนี่นะครับเป็นวิธีหาเหรียญตรงนี้นะครับว่าจะหาจากไหนบางคนยังไม่รู้นะครับว่าต้องหาจากไหนหาได้ยังไงอะไรอย่างนี้นะครับวิธีหาเหรียญตัวนี้นะครับทุกคนก็คือการเล่นอีเวนท์ที่เกิดอยู่นี่เลยนะครับนี่ครับตรงนี้เลยก็คือการเล่นอีเวนต์ข้างหลังเนี่ยปกติเลยนะครับเดี๋ยวเพื่อบางคนไม่รู้ว่าอีเวนต์ข้างหลังนี่เล่นยังไงนะครับอีเวนต์ข้างหลังนี่สามารถเล่นได้ด้วยการเอาผลไม้ฤดูร้อนนะครับทุกคนผลไม้ฤดูร้อนทั้งหมดเพื่อมาใส่ในนี้แล้วก็จะได้รับเป็นแต้มที่อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนี่แต้ม ต่างๆ ก็จะได้ของประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ผลไม้ฤดูร้อนนะครับทุกคนก็จะเป็นผลไม้ที่อยู่ข้างใน seed shop นี้ทั้งหมดเลยนะครับนี่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นแครอทสตรอเบอรี่เอ่อบลูเบอรี่ tomato นี่นะครับทุกคน cauliflower ลามไปจนถึงเอ่อ sugar apple เลยนะครับทุกคนก็จะสามารถใส่เข้าไปในนั้นได้หมดเลยนะครับผลไม้เขตร้อนก็คือผลไม้ที่อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับสามารถเอาไปเล่นกิจกรรมได้หมดเลย โดยแต่ละชิ้นนะครับทุกคนจะมีค่าเอ่อเขาเรียกค่าอะไรนะค่าประสบการณ์ไม่ใช่ค่าประสบการณ์เออมีแต้มต่างกันนะครับทุกคนถ้าเป็นระดับ common นะครับทุกคนจะได้ทั้งหมดหนึ่ง point นะครับต่อ หนึ่ง ชิ้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นระดับ uncommon จะได้สอง point rare จะได้สามนะครับทุกคน legendary จะได้สี่แล้วก็ mythical จะได้ห้านะครับทุกคนแล้วก็อันดับสุดท้ายก็คือพวก Divine นี่นะครับ Divine จะได้หกนะครับแล้วก็อันดับสุดท้ายของเราเลยที่เป็น Prismatic อันเดียวเลยนะครับตัวนี้จะได้เจ็ดคะแนนนะครับทุกคนส่วนวิธีการที่จะทำให้ได้คะแนนเยอะๆในหนึ่งครั้งนะครับทุกคนก็แนะนำว่าให้ทุกคนปลูกเจ้ามะเขือเทศไว้เยอะๆอย่างนี้นะครับทุกคนนี่นะถ้าเราสมมติว่าเราปลูกไว้เยอะๆเราเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆปลูกสัก สองสาม แปลงก็ได้ครับแล้วแต่ทุกคนเลยนะแล้วก็เก็บไปนะครับเราก็จะได้ทีละสามคะแนนทีละสามคะแนนลูกละสามคะแนนลูกละสามคะแนนนะครับยิ่งเราเก็บเยอะมากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้เยอะนะครับทุกคนเก็บให้มันเต็มตัวแล้วก็ไปเล่นกิจกรรมทีเดียวแล้วก็เก็บให้มันเต็มตัวแล้วก็ไปเล่นกิจกรรมอีกทีนึงนะครับกิจกรรมมาครั้งหนึ่งเก็บให้ได้เต็มกระเป๋าสัก สามสี่ ครั้งก็จะได้คะแนนที่เยอะมากเลยนะครับจำได้ว่าผมเคยเก็บเนี่ยหมดเนี่ยที่ผมปลูกไว้ของเขตฤดูร้อนเนี่ยครั้งหนึ่งอ่ะผมจะได้ประมาณแปดร้อยแต้มนะครับทุกคนกระเป๋าเต็มกระเป๋าครั้งหนึ่งนะแล้วก็ตอนกิจกรรมมาผมจะเล่นได้ประมาณ สามถึงสี่ กระเป๋านะครับทุกคนก็หมายความว่าเต็มกระเป๋า สามถึงสี่ รอบนะครับคะแนนก็จะได้เยอะมากเลยนะครับทุกคนอ่ะแล้วหลายคนอาจจะสงสัยนะครับถ้าเล่นกิจกรรมแบบเดิมผมก็ได้แค่ของที่อยู่ในนี้ใช่ไหมพี่จริงๆแล้วตอนนี้มันได้เพิ่ม Sun Coin เข้ามานะครับวิธีการได้รับ Sun Coin ก็จะอยู่ในกิจกรรมอันเดิมเลยนะครับก็คือว่าทุกคนสังเกตแต้มตรงนี้นะครับทุกๆ หนึ่งพัน แต้มที่เราใส่ไปนะครับทุกคนจะได้รับหนึ่ง coin นะครับเห็นไหมทุกตรงนี้ทุกคนจะได้รับประมาณหนึ่ง coin นะครับถ้าทุกคนใส่ สองพัน ก็จะได้รับ สองพัน coin นะครับพวกนี้ก็จะได้ด้วยนะแล้วก็ได้ coin มาฟรีๆด้วยนะครับนี่ก็ถือว่าดีนะครับทุกคนก็จะได้ของในนี้ด้วยแล้วก็ยังได้ coin มาซื้อของฟรีด้วยนะครับทุกคนก็อย่าลืมปลูกของไว้เยอะๆนะครับทุกคนเพื่อมาเล่นกิจกรรมนะกิจกรรมตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ดีอยู่นะครับทุกคนแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะครับอัปเดตครั้งนี้คือถ้าถามผมโดยส่วนตัวผมชอบอัปเดต Be Working มากกว่านะครับอัปเดตนี้มันดูไม่ค่อยอลังการและอีกอย่างมันต้องเล่นเป็นทีมด้วยนะครับซึ่งคนเล่นส่วนตัวแบบคนเดียวแบบผมก็ค่อนข้างจะแซดไปนะครับทุกคนไม่มีคนมาช่วยเลยก็จบไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับอัปเดต Mega Harvest นะครับทุกคนรู้สึกว่าจะอ่านนะ Harvest อะไรสักอย่างนะเลยทุกคนในอัปเดตนี้ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้เลยนะครับก็ไม่ค่อยน่าสนใจสำหรับผมเท่าไหร่นะครับแต่ผมก็คงจะเก็บพวกต้นไม้ที่เขาเอามาขายไปเรื่อยๆนะครับทุกคนพยายามเก็บอีเวนต์ให้มันครบๆนะครับเดี๋ยวจะได้ไม่เสียดายทีหลังแบบต้น candy นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย